สวัสดีครับน้าๆนะครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับสามารถมิกนะครับไว้ทำหัวเหยื่อนะครับตกทั้งปลาหนังแล้วก็ปลาเกล็ดนะครับน้าๆนะครับอยู่ที่ว่าเราจะทำหัวเหยื่อตกปลาอะไรนะครับนะ นี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหัวเหยื่อนะครับที่ทำไว้ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณ 6 เดือนนะครับ ประมาณ 6 เดือนเนาะเดี๋ยวมาดูในถังกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับไป ตามไปดูกันครับ นี่เลยครับเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะเนาะก็ ใช้ถุงพลาสติกนะครับนะถุงอะไรก็ได้นะครับผมเนาะมาครอบลงบนถังนะครับ แล้วก็ดึงให้มันแน่นนะครับ มันก็จะทำให้อากาศไม่เข้าถังนะครับเนาะแล้วก็นำฝาถังนะครับ นี่ มาปิดลักษณะนี้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเนาะว่ามันเป็นจังได้แน่นะครับ ปาบ ว้าวเขาให้ว้าว ว้าว ว้าว ว้าวเลยนะฮะต้องร้องว้าว นี่ครับ อันนี้เป็นหัวมะขวิด นะครับนะเนาะ ส่วนตัวนี้คือ เกลือนะครับนะ ตัวนี้เกลือจริงๆถามว่ามันช่วยอะไรนะครับนะ มันก็จะช่วยดูดความชื้นนะครับนะ เพราะว่าเราปิดถุงถูกไหมครับ บริเวณนี้เนาะเราปิดถุงบริเวณนี้นะครับ มันก็จะทำให้ความชื้นน่ะลอยอยู่ด้านบนนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าถ้าเราไม่มีเกลือถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอระเหยความชื้นที่มันออกมาจากหัวเหยื่อเราเนี่ยมันก็จะขึ้นมาติดอยู่ตรงถุงนะครับนะ ทีนี้มันอาจจะมีขึ้นรานะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวดูดความชื้นนะครับนะเนาะแต่เกลือเนี่ยช่วยได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำเลยนะ เห็นไหมนี่ ทีนี้สักจริงๆสัก 3-4 เดือนก็เปิดสักทีนะครับนะเนาะเพื่อที่จะเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใส่เกลือประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแค่ถุงเล็กถุงเดียวเนาะเปลี่ยนเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูเนื้อมะขวิด เป็นอย่างไร นะครับ โอ้โหนี่แค่ยังไม่ถึงปีนะครับผม เนี่ยครับเกลือที่ใช้ก็เป็นเกลือที่มีขายในตลาดทั่วไปนะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ไปสัก ถุงหนึ่งหรือ2ถุงนะครับ อันนี้เพราะว่าเดี๋ยว อีกนานจะมาเปิดเนาะนะครับเดี๋ยวใส่ไป2ถุงนะอันนี้นะครับ ก็เทลงถ้วยไปเลย เรียบร้อยครับ2ถุงเดี๋ยวไปใส่ถังครับ ใส่ถังครับ ก็กดลง นิดนึงนะ มันจะได้ ไม่หกเวลาเรา ขยับโยกไปมาเนาะครับ นะเห็นไหมฮะมันจะเป็นฝ้าเห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ย ข้างบนอ่ะมันเป็นฝ้าน้ำนะครับ มันก็จะ ถูกเกลือเนี่ยดูดลงไปนะ ก็ให้เราเอาถุงนั่นแหละมาคลุมนะครับนะ เพื่อที่จะให้มันจริงๆถามว่าไม่เอาถุงคลุมได้ไหมได้นะแต่ว่ามันจะไม่สนิทดีหรอกเพราะว่า มันเป็นฝาถังธรรมดาเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นฝาถังแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นถังซีลแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นถังซีลแบบเนี้ย มันจะมียางนะครับแล้วก็ล็อกอย่างดีนะครับนะไม่ต้องใช้ถุงครอบนะครับอย่างเงี้ยสุดยอดอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับนี่ เราก็กดอากาศออกนี้นะ กดอากาศออกจากนั้นพอกดอากาศออกด้านข้างแล้วก็ดึงตัวเนี้ยให้มันตึงนะเดี๋ยวผมดึงก่อน ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับนะแป๊บนึง นี่เห็นไหมครับนะเห็นไหมพอเรา ดึงปุ๊บนะครับมันก็จะดึงให้ตรงเนี้ย อากาศ ครับก็จะถูก บล็อกอากาศไว้แล้วนะครับผมเนาะส่วนด้านบนเนี่ย เมื่อมีไอ ความชื้นเนาะก็จะถูกถ้วยเกียร์นะฮะโอ้ยถ้วยเกลือนะฮะอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม มันก็จะหยดลงไปนั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นก็ปิดฝาถังไว้นะครับ ปั๊บเอาหายแค่นั้นนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ ลองไปทำกันดูครับนะไม่ยากนะครับ นี่แหละครับนานะครับนาท่านไหนสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้านะครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับจิ้มที่ตะกร้าซ้ายมือนะครับ ลองไปทำหัวเหยื่อไว้ใช้กันดูนะครับนานะครับผมแค่เติมหัวเชื้อเข้าไปนะครับหัวเหยื่อของนาก็จะโอ้ลองไปดูครับสุดยอดจริงๆครับผมมีตัวเป็นโดนเหมือนเดิมครับหัวเชื้อลุงเจียว อ้าวนึกว่าจบไปแล้ว ฝากผลงานไว้ด้วยครับ